จากวันแรกที่เราผ่านอะไรมาเยอะๆนะครับ ดูเสื้อดิครับ โอ้เลอะเทอะไปหมดเลย เราจะพาผู้ชมนะครับ ไปดู ผลงานที่เราทำไว้นะครับ โอ้ตอนนี้พายุกำลังมานะครับ เป็น นู่นนะครับ เป็นพายุก้อนนู้นนะครับ เรา มีแอปพลิเคชันนะครับ ในการตรวจหาพายุนะครับ ว่าจะมีลูกไหนมาลงบ้างนะครับ เดี๋ยวแชร์ให้ดูผ่านไปหนึ่งวันนะครับ นี่ก็เป็นแปลงแล้วนะครับ ตรงนี้ว่าจะปลูกมะเขือนะครับ เป็นมะเขือเทศนะครับ ส่วนตรงนี้จะปลูกเป็นข้าวโพดนะครับ ข้างหลังนี้เลยครับ นี่ ใกล้ๆกับ ถ่านไฟนะครับ เพื่อจะให้ถ่านมัน ได้ เป็นปุ๋ยให้กับ แปลงผักเรา ตรงนี้เราจะทำเป็น โดมเสาวรสนะครับ ว่าจะปลูกเสาวรสนี่ ทำไว้เป็นโดมเลย ทุเรศมากเลยนะครับ ดูฝนจะมาทางนู้นนะครับ ดูฟ้าครึ้มมาแล้ว เป็นที่ว่าจะปลูกผักนะครับ แต่ว่าดินมันไม่ค่อยได้นะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนไปเป็นปลูกตะไคร้หรือปลูกอะไรแทนนะครับ เดี๋ยวเอา พืชมาปลูกครับ เป็นกล้วยเป็น ผักคาก็ว่ากันไป ส่วนตรงนี้ผมก็จะปล่อยมันไว้นะครับ เพื่อ เพื่อให้มัน ให้เป็นร่มเงาให้กับปลานะครับ ที่ อยู่ในน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ ทางนั้นผมก็จะไม่ตัดมันนะครับ ปล่อยมันมันเป็นทิศตะวันตกครับ เพราะว่าทิศตะวันตกต้องเป็นป่าอยู่แล้ว นี่นะครับ นี้ต้นมะม่วงมะม่วงของเรานะครับ นี่เราจะทำเป็นแบบนี้ไว้นะครับ ก็จะมี แบบว่าเป็น เป็นร่องไว้นะครับ เพื่อให้น้ำมันขังไว้ในนี้นะครับ แล้วก็เอา หญ้านะคลุมเพื่อรักษาหน้าดินไว้ไม่ให้มันแห้งนะครับ ทางนู้นก็ ไร่มันของพ่อ เหมือนเดิมครับ <laughs> แห้งแล้ง นู่นเลยพายุกำลังเข้าแล้วนะฮะ โอ้โห นู่นนะครับ มองไปไกลๆนู่น โอกโอกอากลากอยู่นู่นเห็นเห็นไหมครับ เป็นปักหม่วงนะครับ หน่วยขาวๆ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นต้น ต้น <laughs> ต้นหงนวงเรานะครับ ที่ปลูกไว้พร้อมกับต้นจำปาอันนี้ทางเข้านะครับ ทางเข้าไร่ของเรา นี่ โอ้โคตรเย็นเลยครับ แล้วเราจะลงไปดู แปลงมันสำปะหลังนะครับ ราคาตกต่ำมากเลยนะครับ ช่วงนี้ เห็นต้นนี้ไหมครับ ต้นสังนะครับ ไว้กินกับลาบนะครับ นี่ เห็นอ้าวเห็นไหมครับ นี่นี่นี่เออ ต้นนี้นะครับ นี่ต้นต้นสางนะครับ ไว้กินกับลาบนะครับ ดูความสูงมัน โอ้โห นู่น พวกนี้ก็ ต้น จิกต้นลังต้น ตังนะครับ ดูลมครับลม โอ้โห อันนี้ก็จะไปทางไป เถียงนาหลุมนะครับ ใช่ละ เป็น เป็นสระ สระของเรานะครับ ชื่อชื่อว่าสระกกไฮ แต่ก่อนผมก็เป็นตอนเป็นเด็กมาอาบน้ำตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อน ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้ว ทำไมเขาถึงเรียกว่าสระกกไฮนะ เพราะว่า มีต้น ต้นไทรตรงนี้นะครับ คนอีสานจะเรียกกกไฮว่าต้นไทรนะครับ หรือจะเถียงครับ <laughs> โอ้โห มีน้ำแล้วครับ ดูทีครับ อือหือ นี่จะ มีไข่กบด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพามาไต้กบอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะได้ ไต้กบไปพร้อมๆกับผม นี่ดูบรรยากาศเลยครับ นับเป็นความทรงจำที่ดีนะครับ ในสมัยเด็กๆ ตอนเด็กๆครับพาครับแล้วมาเล่นน้ำมาอาบน้ำอยู่สระนี้นะครับ ตอนคืนมันไปจะเห็นพระอาทิตย์นะครับ ที่ โอ้พระอาทิตย์ว่าซ่านไม่ใช่นะครับ ดวงตะเวนนะครับ ที่มันขึ้นแบบเต็มดวงโคตรสวยมีดวงดาวเต็มนะครับ ทุกพายุเขาเรียกพายุอะไรเนาะพายุ เฮ้ยปีเลยหรือไหหลำ อะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยว จะพาทุกท่านนะครับไป โอ้ เดินไปนะครับ เพื่อชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะ ทุ่งนาผืนนี้นะครับ ก็มีรูปคล้ายๆกับ ปืนนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่ประมาณที่ยิงของปืนนะครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็น หัวปืนนะครับ ส่วนข้างล่างเป็นปลายปืนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น หานเฟียงนะครับ นี่มัน แบบว่ามัน ชอบเต้นนะครับ มันก็เลยโยกไปทางนั้นนะครับ ไอ้ต้นหมากงิ้ว ส่วนนี้ต้นหมากม่วงนะครับ อันนี้มีเห็ดยังครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน นี่เป็นกองฟางนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาฟางขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ซื้อเชื้อนะครับ มา เพาะเห็ดดีกว่า โอเคได้อีกหนึ่งโครงการนะครับ แซนด์วิชปลายังไม่เสร็จเลย นี่นะครับจะให้ดูบรรยากาศครับ โอ้โหครึ้มมาแล้ว ท้องฟ้านี่แบบ ครึ้มมากเลยนะครับ นู่น ฟ้าแหลมนะครับ ฟ้าแหลม <laughs> ฟ้าเหลี่ยมโอ้ ฟ้าอะไรนะ ฟ้าแลบนะครับ นี่นี่ให้ดูบรรยากาศสวยๆเลยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ที่เป็นนาหวานนะครับ วันนี้ปีนี้ทำนาน้อยๆเองนะครับ เพราะว่า กลัวว่าฝนจะไม่ตก พอผมมาฝนมันก็ตกลงมาตามฝนนะฝนนะครับ ดูนู่นนะครับบูนทำไว้กินตัวเองนะครับ เดี๋ยวปีไหนที่ฝนดีๆผมว่าจะเอา ข้าวพันธุ์ดอกกระดังงาของ ชาวปัตตานีมาลองปลูกดูนะครับมันกิโลละเท่าไหร่นี่แหละห้าร้อยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดูโอ้โห อุ้ยทางนู้นฟ้าเลี้ยมนะครับ ดูบรรยากาศพายุนะครับนู่น พายุนี้ ฝั่งนู้นก็ทิศใต้นะครับเป็นฝั่งปลายปืนของเรานะครับไร่ของเรา จะมี เป็นฝั่งที่ลุ่มที่สุดนะครับส่วน ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับนี่แหละลมจะพัดพายุมาจากฝั่งนี้ ลมฤดูฝนนะครับส่วนข้างหลัง ฝั่งข้างหลังผมนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งตะวันตก ฝั่งนี้เป็นทิศเหนือนะครับข้างหลังผม ตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นลมหนาวนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะพาทุกท่านไปดูนู่นทุ่งนาของผมแต่ว่าวันนี้ ยังก่อนนะครับเรามาดู ฮานเฟียงที่เอ็นก่อน